ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวกับผู้บ่าวทหารค่ะก็ได้ขี่รถไปเนาะค่ะกลับไปบ้านของทหารค่ะ ไปบ้านผู้บ่าว ไปแล้วก็ไปเห็นเมียเนาะค่ะ เห็นเมียทหารนั่งอยู่กับลูกค่ะ ค่ะความฝันของป้านวลสิเป็นจังใดใช้แนวทางเขาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้านวลพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะป้านวลค่
จ้า
ค่ะกราบ
ะ
จ้า
สวัสดีค่ะป้านวลค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณป่าค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้านวลเนาะค่ะป้านวลนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ไปเที่ยวบ่คุณป้าเที่ยวกับผู้บ่าวเลยเนาะ
ไปเที่ยวกันยังว่าไปเที่ยวกับผู้บ่าวขี่กะขี่รถเก๋งเลยคือ
ค่ะ ก็สิฝันจังไดก็ให้คุณป้าเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
รถเก๋งอัน ทหารอย่างว่า
ค่ะ
ไป
ค่ะ
อุ้ยก็ไปพุ่งแล้วไปเมืองอุบลพุ่น
ค่ะ
ไปว่าจังซั่นจ้ะว่ามันมีบุญมีหยังเนาะ ไปพุ่งคือเฮาโอ้ยแต่มันฟังดีแฮะ
ได้ขี่รถหยังก็ไปคุณป้า
รถเก็บก็ยังว่ารถเก็บ
รถจี๊ปของทหาร โอ
รถเก็บนั่น้ล่ะ
ค่ะแบบเท่ได้นั่น
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้หรอกอัน เปลี่ยนป้ายทะเบียนกระเบิงเฮาบ่ฮู้หรอกแต่ว่าเฮาก็ขี่ไปกับเพิ่น
ค่ะ อืม
เฮาอะ
ค่ะ
ก็ยังว่าโอ้ยบาดก็มาแล้วงอบาด มาบาด มาก็มา มาเรื่อยๆว่าข้างขา เฮาไง
ค่ะ
มาก็มาหาว่าโอ้ยจังไดเพิ่นก็สิ ไม่แม่แล้วกูสิเฮ็ดจังไดงอเพิ่นสิพาเมือ
อืม
ว่ากันข้างขาเฮา
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็มานำเพิ่น มาก็ว่าโอ้ย มาเห็นลูกกับเมียเพิ่นอีก็ว่างังเคยหัวงุ่มงุ่มใส่เฮา
อืม
คนอย่างสูง ขาว
ค่ะ
ทหารคักๆเลย
เพิ่นพามาหาเมียอยู่บ้าน
เฮาเนี่ยว่าอันโอ้ยเพิ่นสิพาไปไสวะ ก็ว่าแม่นบ่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มาก็มาเฮืองเพิ่นไปหาเฮืองเพิ่นเพิ่นพาไปเฮืองเพิ่น
อืม
ไปฮอดก็ว่าเอ้า เมียกับลูกเพิ่นยังก็ก่อ โอ้
ค่ะ
ลูกเพิ่นก็แง่มรู้ลูกเพิ่นก็ล้อรอ
ลูกเพิ่นใหญ่บ่
เป็นทหาร ผู้น้อยผู้น้อยๆแต่ว่าหากเป็นผู้ชาย
ผู้น้อยๆเด็กน้อยผู้ชาย
เมียเพิ่นก็อุ้มเอาอยู่
อืม
ยังว่า หลังจากหาเฮาก็ว่าโอ้ก็เบี่ยงไปงอจักสิกูสิเฮ็ดจังไดน้อมาเห็นลูกเห็นเมียเพิ่นก็จังซี่กูสิเฮ็ดจังกูสิเมื่อบ้านแล้วเฮาว่า
ค่ะ เมียเพิ่นว่าจังไดบัดนี้พาผู้สาวไปบ้าน
บ่ว่าจังได
เสยอยู่
เฉยเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นยังก็หัว งุ่มๆใส่เฮาอยู่ได
อืม
เพิ่นพาไปบ้านเพิ่นว่ะ ให้พาไปบ้านเพิ่นคือแม่งเพิ่นอยากให้เฮาเห็นลูกเพิ่นเมียเพิ่นบ่จัก
อืมค่ะ
จังพาไปจังค่ะ เฮาว่าที่แรกว่าแม่งเพิ่นสิพาบ้านเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเจ้าของ
อื
บ่แม่น
ม
ไปก็ว่าเห็น นั่งโจโค
บัดนี้ฮู้จักเคยฮู้จักเพิ่นบ่ทหารคนน่ะ
อยู่เฮือนเพิ่น โอ้ยบ่ฮู้จักเลยอันง่ายๆท้องกองทั้งลูกทั้งเมีย
อ๋อ
ลูกง่ายๆก็บ่ฮู้เลย
ก็บ่ฮู้
บ่จัก ไปฮอดเฮาก็เห็น
อ๋อ ค่ะ
มันก็นั่งทาแป้งให้ลูกมันอยู่ อีน่ะ
เพิ่นใส่เสื้อแนวใดคุณป้า
เพิ่นใส่เสื้อทหารยังวะ
เมียเพิ่นไหม
เมียเพิ่นบ่
ค่ะ
ใส่เสื้อสีอะทุยๆไงจังหน่อย ก็ว่าอุ้มลูกหน่อย
ใส่เสื้อสีทุยๆสีเทาๆบ่
เออสีขาวๆสีขาวๆว่ะ
อืม
พอไปเห็นลูกเห็นเมียเพิ่นแล้วบาดนี้คิดใจออกบ่
โอ้ก็คิดแต่ว่าเฮ้ยกูสิเฮ็ดจังไดเนาะ เพิ่นมีเมียอยู่ตัวมีลูกพร้อมเฮาก็ว่าแล้วว่า
ค่ะ ในใจนั่นคิดบ่คิดด้วยโตนว่าบ่เอาดอกจังซี้
แม่นบ่ เฮาเว้าอยู่ว่าโอ้ย ก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยก็ไป กูมักเขาคักปานนี้กูสิเอา เป็นหน่อยเขาก็คิด
โอ้ในความคิด
ไปบ่ให้ความคิดนะความฝันหยังอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
คิดไปคิดมาก็ว่าโอ้ยแนมไปว่าลูกเมียเพิ่นนั่งจอคออยู่ทั้งลูกทั้ง เมียเพิ่นบาดเฮาก็เลยใจออกโอ้ย
ค่ะ
เฮาว่าบาดนี้เฮาก็ว่าเฮาสิเมื่อฮอดเพิ่นก็นั่งอยู่เนาะเพิ่นก็นั่งอยู่นั่งเฉยอยู่หัวหนุ่มๆเสื้อเพิ่นก็เอาออกเสื้ออันเสื้อ อิหยังอะเสื้ออันนี้ขาวๆอะนะ
เสื้อกระแลงบ่
เสื้อกระแรงแบบของผู้ชายอะนะ
เสื้อกล้าม
เชื่อ
เสื้อกล้าม
โอ้เสื้อกล้ามเสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
ค่ะ
เฮาก็เลยแนมไป อุ้ยหยังอะคือเอื้อเฮ็ดตู
อ๋อค่ะ
เฮาว่า เพิ่นนั่งอยู่เฮาละเอามือไปต้วยนมเพิ่น
อ๋อ
ต้วยเอา
ตัวไอ้หนุ่มทหารนั่น
เออเฮาเอาช่องนะเฮาก็ต้วยเอาแก้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
เจ้ยจักข้าง
ต้วยข้างเดียวนี่จ้ะแต่ว่าหักลวกมากกัน
เพราะว่าอ่อนซ่อนเพิ่นขาวเพิ่นอันนี้ก็เลย
เออเพิ่นขาว
ต่วยเอาซะจักบาท
เฮาก็ต้วยเอาซะเฮาเอาซ่อนเฮาว่า
อื
เอามือ
จังซี่
มค่ะ
ปัดหน้าอกเพิ่นจากข้างหนึ่งไปหาอีกข้างหนึ่ง
นมเพิ่นเนี่ย ต้วยเอาจังซี่เลย
ค่ะ
อืม
วันนี้ไทย
เพิ่นก็หัวอยู่ไว้
ถือกเบิดทั้งสองข้างนุ่ม ค่ะ
ต้วยเอาเพิ่นก็หัวอยู่ไว้ก็หัวอยู่ไว้
เพิ่นยิ้มยามๆ
เออเพิ่นก็หัวอยู่
อืมค่ะ
เพิ่นหัวหนุ่มๆอยู่ ก็ช่างแล้วเฮาก็ว่า
ค่ะ
เฮาแล้วเฮามักเขาอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ฮักเขาก็ยังว่า
อืม
เฮาเนี่ยมักเขา เขาก็สิมักเฮาอยู่เขาก็เขาบ่ว่าจังไดนะ
เขาก็หัวยุ่มๆ
เฮาแม่เอาหัวงงๆเฮาไปต้วยเอาแล้วว่า
อืม
บ่ว่าจังไดอะนะ
บัดนี้คุณป้าได้กลับมาบ่
โอ้ยเฮาก็ออกกันหาโอ้ยกูสิเมื่อแล้วเขาเพิ่นมีลูกมีเมียโอ้ยบ่เห็นจังซี่โอ้ยกูเอาบ่ไหว ว่าขังเฮาว่า
อืมค่ะ
ใจเฮาเนี่ย บ่เอาหรอกเฮาว่าจังซี่คือใจ
ค่ะ
ค่ะ
อยากมือบาปมือกรรมผมว่าเด้
อืมในความคิด
บางเฮาก็มาบางเฮาก็หูเมื่อ
วันนี้ความฝันชุดนี้ป้าสิให้แนวทางตัวเลขตัวใดคะ
ห่วยเฮาฝันจังซี่แม่งเนาะหาเพิ่นจังซี่
ค่ะ
มันก็ไม่สูงอยู่แล้วงึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มีงึงไง
ค่ะ
นมก็งึง
ค่ะ
มันก็เป็นอัน ผู้หญิงอะมันก็คือเป็น ผู้หญิงอะก็หาเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยก็ หนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
เฮาก็ว่า115เด้เฮา
115อ๋อค่ะ ของน้านุ่มก็สองข้างเนาะเฮาก็ต่วยมาสองข้าง มื้อนี่ก็สิหาคือกัน
มันงง หางึงบ่
หรือว่า151ก็ได้เนาะ
ก็ได้
ค่ะ
เรียกถามกูมันก็เป็นจังซั่นล่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันมีของข้าง เฮากล้วยเอาจังซี่
เอามือต่วยไล่มาหาข้างนี่
ก็กล้วยเอาจังว่าเอาท้อง เฮาก็กล้วยเอางมกล้วยมา
อืม ค่ะ
ตัวเลขเพิ่มเติมจาก115หรือ151นี่ป้ามีตัวใดเพิ่มเติมอีกอยู่บ่คะ
นุ่งสองข้าง
สูง งุ่มของข้างก็
ก็สิ
52
อืม52
52
ข้างเลขสามโกก็152
152ค่ะ
152
นุ่มหนึ่งจังสิบ่
เฮามันคือเป็นถุงอยู่บ่
สองข้างเนาะ
151
ของข้าง
นุ่งสองข้างค่ะ
หางุ่ม
เป็น 1 ก็ได้ เป็น 0 ก็ได้
เป็นศูนย์ก็ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เป็นถุงก็ได้
เพราะว่านมเนาะ
งุ่ม
ค่ะ
เป็นศูนย์ก็ได้ เป็น50จังซี่บ่ป่ะ ก็ได้เนาะ
หาคุ้งก็ได้เพราะว่ามือเฮา
เพราะว่ามือหานิ้วเนาะ
มือ
อืม
บายลวดเลย
เฮาปลายมาก็คือเฮาเอา
ค่ะ
อืม
ท้องหลาย
ค่ะ
ค่ะ
เขาจูนพูนเนาะ
โอ้ขาวคุงคุงจังหวะโอ้ยกวางกวางคุงนี่หนู
ค่ะ
ค่ะ
หัวงุ่มงุ่มไว้พุ่น
หลังจากหันก็กลับมาบ้านทุ่งมาเลย
เฮาก็หังเฮาก็หูเมื่อเด้อ
อืม ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะคุณแม่เนาะค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่แบ่งปันท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะ
เฮาก็ จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้านวลค่ะป้านวลนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเที่ยวกับผู้บ่าวทหารเพิ่นว่าเนาะค่ะก็เลยขี่รถไปเนาะค่ะเป็นรถจี๊ปเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ ไปแล้วเพิ่นก็ พาไปหาเมียเนาะค่ะทหารก็พาไปหาเมียเนาะค่ะเพิ่นก็ ถอดเสื้อทหารออกก็เหลือแต่เสื้อกล้ามสีขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะป้านวลนี่ก็ อ่อนซ่อนเนาะค่ะก็เอามือไปจับนมเนาะค่ะไปลูบนมทหารค่ะ เพิ่นก็ ตีเป็นตัวเลขแนวทางของเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้แนวทางมาเนาะค่ะเด็กตีจากฝันเพิ่นก็115 151 152 50 วันที่ 1 สิงหาคม 2567ก็ให้ผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำนำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของป้านวลค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ